พวกเรา ดูนะครับหลักการบันทึกโน้ตดนตรีไทยนะครับโน้ตดนตรีไทยก็ตามเสียงดนตรีจะมีอยู่7เสียงเนาะ เขาก็ใช้เสียงโดแทนด้วยตัวอักษรอะไร เร มี ฟา ซอน ลา ที อันนี้คือตัวอักษรที่แทนเสียงดนตรีนะครับเนาะต่อไป ถ้าสมมุติว่า มันเป็นเสียงสูงนักเรียน ถ้ามันเป็นเสียงสูงอย่างเช่นโดสูงลาสูงทีสูงเนี่ยเขาจะใช้จุดตรงนี้นะครับเอาไว้ข้างบนตัวหนังสืออย่างเช่นตัวเนี้ย โดแล้วก็จุดข้างบนอย่างเงี้ยเห็นไหมก็จะเป็นโดสูงนี่ก็เป็นเรสูงนี่ก็มีสูงนะครับอันนี้เป็นเสียงสูง โอเคอันนี้คือ เรื่องของสัญลักษณ์ที่แทนเสียงดนตรีดนตรีไทยต่อไป รูปแบบการบันทึกโน้ตดนตรีไทย หลักการบันทึกโน้ตดนตรีไทยนักเรียน ถ้าเวลาพวกเราจะเขียนโน้ตดนตรีไทยเนี่ยมันจะมีหลักการอยู่ว่าอย่างนี้ข้อที่หนึ่ง หลักการของมันคือในหนึ่งบรรทัดเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น8ห้อง นะครับในหนึ่งบรรทัดแบ่งออกเป็น8ห้องคือ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหม อันนี้คือหลักการเข้าใจไหม ถ้าเราจะเขียนโน้ตดนตรีไทยนะครับในหนึ่งบรรทัดจะต้องแบ่งออกเป็น8ห้องนะครับ5ห้องได้ไหม ได้ไหม ได้ แต่ผิดหลัก6ห้องได้ไหมได้แต่7ห้องได้ไหมได้แต่8ห้องได้ไหม แต่ผิดหลัก นะครับอันนี้หลักการข้อแรกคือการบันทึกโน้ตดนตรีไทยเนี่ยในหนึ่งบรรทัดเขาจะแบ่งเป็น8ห้อง แล้วข้อที่2ในแต่ละห้องเขาจะแบ่งเป็น4ส่วนนักเรียน4ส่วน นะครับ4ส่วนไหม1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แสดงว่าในหนึ่งห้องเนี่ยจะบันทึกโน้ตได้กี่ตัว4ตัว4ตัว ทีนี้ครูจะสอนวิธีการอ่านละอันนี้เขียนแล้วนะจบละหลักการเขียนโน้ตดนตรีไทยเนี่ย ต่อไปวิธีการอ่านโน้ตดนตรีไทยนักเรียนเคยเห็นโน้ตดนตรีไทยโดยทั่วไปนักเรียนอ่านเป็นไหม อ่านเป็นไหม ส่วนใหญ่จะยังไม่เป็นเนาะวิธีการอ่านง่ายๆนักเรียนก็คือดูแบบสลับฟันปลานักเรียนดูนะสลับฟันปลาตัวที่1เนี่ยดูขึ้นตัวที่2ลง3ขึ้น4ลง1ขึ้น2ลง3ขึ้น4ลงขึ้น ลงขึ้น ลง ขึ้น ลงไปเรื่อยๆแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้น ก็คือถ้าสมมติว่าเราชี้ผ่านตัวไหนถ้าไม่มีโน้ตก็ไม่ต้องออกเสียงแต่ถ้ามันมีโน้ตนักเรียนออกเสียงดูนะขึ้น ลงขึ้น โด ขึ้น ลงขึ้น เร ขึ้น ลงขึ้นมีอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อย่างนี้นะต่อไปตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายให้นักเรียนปรบมือนะ ตัวสุดท้ายให้นักเรียนปรบมือนะพร้อมปรบมือนะครับ ขึ้น ลง ยัง ทำไมขึ้นลงขึ้นโล ขึ้น ลงขึ้นนี่อ่านด้วยขึ้นลงขึ้นนี่ขึ้นลงขึ้นฟาขึ้นลงขึ้นซอนโอเคนะนี่นะต่อไปถ้ามันมี ต่อไปถ้าโน้ตมันมีสองตัว พร้อม พร้อมนะอ่านได้ไงคือพร้อมนะพร้อมยัง ขึ้นโด ขึ้นเล ขึ้น อันนี้ปรบไหม ไม่ปรบนะปรบตัวไหนตัวสุดท้ายทำไม เดี๋ยวครูให้นักเรียนไปทำ คลิปวิดีโออย่างเงี้ยถ้าใครปรบมือผิดหักคะแนน จังหวะผิดหักคะแนนอย่างเงี้ยเอาใหม่นะพร้อมนะพร้อมนะขึ้นลงขึ้นเร ขึ้นมีขึ้นฟาขึ้นซอนขึ้นลาขึ้นทีขึ้น โด โดสูงนะครับโดสูงนะครับ เข้าใจไหมอีกรอบหนึ่งต่อไปนี่โน้ตสองตัว ต่อไปถ้าโน้ตมีสี่ตัว อย่าลืมนะจบมือตัวสุดท้ายนะครับจบมือตัวสุดท้ายพร้อมพร้อมยัง นักเรียนไปป้นโรงเรียนก็นับแน่กันพร้อมนะ3 4โด เร มี ลาฟา มี เร โด เร มี ฟา ซอนซอนฟา มีเร มีฟา ซอนลาเข้าใจไหม อันนี้คือหลักการอ่านโน้ตดนตรีไทยต่อไป ลองให้มันเป็นเสียงดิ ลองให้มันเป็นเสียง โดเรมีฟาซอนลา ลาซอนซอนซอนโดเรมีซอนโด พร้อมนะพร้อมนะ เฮ้ยอย่ามัวเล่นกัน อย่ามัวเล่นกันเดี๋ยวจะให้ไปทำคลิปละ เดี๋ยวถ้าใครออกเสียงโน้ตดนตรีผิดหักคะแนน ต้องออกเสียงดนตรีให้ถูกนะลาลาซอนซอนครับพร้อมพร้อมยัง ปรบมือนะขึ้นลงขึ้นลาขึ้นซอนซอนซอนขึ้นโด เร มีขึ้นซอนโด ขึ้นลงขึ้นเร โด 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 ซอนลาโด ลาซอน ขึ้นซอนอย่างนี้นะเอาเพลงที่เราคุ้นที่สุด ทีนี้มาดูเพลงที่เราคุ้นที่สุด นักเรียนที่ครูให้นักเรียนไปทำที่คือเพลงนี้ เพลงนี้เนอะ แถวบนไม่ต้องนะครับแถวบนไม่ต้อง พร้อมนะพร้อมกันนะแล้วปรบมือนะตัวสุดท้ายนะครับพร้อมขึ้นลงขึ้นซ้อน ซ้อนซ้อนซ้อนลาซอนมีซอน ลา โด ปรบมือแน่แน่แน่นะไม่ปรบมือแน่แน่แน่ให้อีกหักคะแนนทันทีเลยเนอะได้ก็ปรบมือตัวสุดท้ายไงเอาใหม่พร้อมขึ้นลงขึ้นซ้อน ซ้อนซ้อนซ้อนลาซอนมีซอน ลา โด ขึ้นลงขึ้นลงซอนลาซอนโดซอน ซอนโด มีเรซอนมีขึ้นลงขึ้นลงซอนโด เร มีเร มีซอนมีเรโด เร ขึ้นลงขึ้นลงซอนโด เร มีเร มีซอนมีเร โด เร ขึ้นซอน ลา โด เรขึ้นมีซอนเร มีเรโด ลา โด เร มี ซอนลาซอนลาโด ลา ซอนซอนอันนี้คือการอ่านนักเรียนตรงนี้โดตรงนี้เป็นโดสูงนักเรียนเนี่ยคือเขาลืมไปโดสูง อีกรอบเดี๋ยวจบละอย่ามัวเล่นนะถ้าเล่นเดี๋ยวไปทำผิดคะแนนเสียเรื่องของเธอเนอะอีกรอบหนึ่งพร้อมพร้อมนะปรบมือเนอะ พร้อมนะพร้อมยัง พร้อมยัง ขึ้นลงขึ้นซอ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 นลาซอนมีซอนลา โด ขึ้นลงขึ้นลงซอนลาซอนโดซอนลาซอนโด มีเรซอนมีขึ้นลงขึ้นลงซอนโด เร มีเรมีซอนมีเรโด เรขึ้นลงขึ้นลงซอนโดเรมีเรมีซอนมีเรโดขึ้นเรขึ้นซอนลา โด เร มีซอนเรมี โด ลา โด เรมี ซอนลาซอนลาโด ลา ซอนซอนเข้าใจไหม เดี๋ยวปล่อยละเนี่ยคือให้เดี๋ยวให้เธอไปท่องโน้ตอย่างเงี้ยกลุ่มละ5 คน นักเรียนกลุ่มละ5 คนไปท่องโน้ตแล้วถ่ายคลิปส่งมา โอเค